Fucking fight back. Or will you fucking fight back?
โอเคครับ แล้วก็อยู่ในช่อง เอ พี Rider กันนะครับผม สำหรับวันนี้เช้าวันขี้เกียจทุกๆวัน ในวันทำงานแล้ววันนี้ไม่ได้ไปทำงานนะครับผม วันนี้จะไป เอ่อ ที่ไหนดีวะ คิดไม่ออก เดี๋ยวไปทางค่อยเจอกันแล้วกัน <laughs> วันนี้เราจะพาไปเจอคนดังคนหนึ่งนะครับ
Okay.
ซึ่งเป็นคนดังทั้งสองช่อง เป็น เอ่อ น้องวินอาวันไฟนะครับ แล้วก็น้องเฟิร์ส ซี เอฟ อาร์ Rider นะครับ เป็นแฟนคลับเขาเองนะครับ อยากเจอตั้งนานแล้ว ก่อนอื่นก็ มา warm เครื่องแบบหอบๆกันทุกๆเช้า แล้วก็ แม่แม่แกคงก็ไม่ไม่ได้อะไรหรอกครับ <laughs> ไม่น่าจะรำคาญหรอก ไปไปไป ไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ไปได้ไปได้ไปตามไปตามไปตามไป พุ่งไปเลย กระบะ เออ นึกว่าจะมาช่องนี้ซะแล้ว มา สองดอกเน้นๆ ไอ้ เสาอ่ะ ตอนแรกว่าจะเลี้ยวนะ ตกไปก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร มากับแม่ แม่สวัสดีครับ อยากได้ลูกเขยป่ะครับ ว่าไปละ แซงขวาไปเลย แล้วก็ฉีกซ้าย อือ เฮ้ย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  เฮ้ยมีกระเป๋ามาพอดี จีทาไปจีทาไป เป็นหลักมาจากหน่วยกันหน้าไหม ก็จะเป็นแสบว่ะ น่า เอามาสัว <laughs> เป็นหลักของทุเรียนพระเจ้าแม่สัว เฮ้ย บ่ได้บ่ได้บ่ได้ไม่ดีนะฮะไม่ดีฮะ อย่าทำตามนะครับ <laughs> บ้าบอข้อแตกเดียว โอ้ หลังเลยนะจาน สงสัยไปเที่ยวพื้นที่ภูเขามาเลยเนี่ย <laughs> จ้างผมครับผมรับงานเอ็นล้างรถครับ <laughs> กูไปทางนี้ก็จะโดนตำรวจจับไปเนี่ย โอ้ยเพื่อนเลย มันบ่น่าจะดอกมั่งเสาอยู่ว่าเจ้ากินเขาอยู่ต้องห่วงดอก อ๋ออ๋ออ๋อ จีดาเขาโผล่เปิดประตูมาจ้ามาพอว่ะ <laughs> หยอกหยอกครับหยอกหยอก เฮ้ย เฮ้ยมีปองเขาอยู่นี่นี่นี่ นี่เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าตามเอาผ่านไปเลยใครจะผ่านไปต้องอาชีวะเล่า เอ้ยผ่านไปก็โดนสิ ถ้าเป็นคุณคุณจะกล้าผ่านไหมครับ
Nope.
บอกเลยว่าไม่ รถผมฮะ ท่อไม่ลั่นเลย แต่เสียงเกินกำหนดกฎหมายเฉยๆจะเป็นไรอ่ะ <laughs> เป็นดีเพราะมันผิดกฎหมายในสัตว์ไม่ใช่ เฮ้ยจมยังมาเสาดิโอ้ยปานว่ามีแนวเบาแล้วสัว อ๋อ ออกซ้ายออกซ้าย ว้าวเซตหก สวย แค่กับผมปะครับ <laughs> ปากไม้เดียว <laughs> อ๋อ โอ้จานมันตีไปแล้วอ่ะ โอ้ก็เดาท่ากูถึงตัวละ อี ไปเลยครับไปเลยไปเลยมาเลยครับมาเลย มาทำแม่ ห่วย สาวนี่ไหม โอเคฮะ เดี๋ยวผมไปทำธุระที่ธนาคารก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ
Okay.
เขาเปิดกี่โมงวะหกโมงครึ่งถึงสิบห้านาฬิกาผมอ่ะ อืม เงินเยอะในบัญชี แต่นี่สิบแสน เยอะเลยโอเคฮะเดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
Two thousand years later.
โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราถอนเงินมาแล้วจำนวนก้อนหนึ่งนะครับเราก็จะเดินทางไปใช้หนี้ตามกฎหมายตาอ้ายเบาตัวอีกแล้วกูสวยจังเลยเจอ ซี บี หกห้า เอ้ยไม่ใช่หกห้าดิ ซี บี ห้าร้อย อ่า R X หรือ F นี่แหละน่าจะเป็น X มั้งที่เห็นมี อ่าใส่กรงใส่กล่องด้วยน่าจะเป็น X ใช่ใช่ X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  แหละถูกเออน่าจะขับสบายนะน่าจะสบายกว่าหกห้าศูนย์นะแต่ว่าถ้าเอ่อขายาวหน่อยก็น่าจะดีนะเพราะห้าร้อย
Okay.
X สูงมากพอสมควรเลยทีเดียวเชียวความสูงอย่างเราน่าจะพอไหวอยู่แต่ผมรักหกห้าศูนย์มาเออตัวทีผมน่าจะหกห้าศูนย์ไม่ได้โอเคเราก็จะซิ่งซิ่งประมาณหนึ่งเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านประกาศตามหาอีก <laughs> เลยหวังว่าอากาศแบบนี้ฝนจะไม่ตกโอ้ยซีวิกอยากได้จังสวยเอออยากได้อยากได้แต่ไม่ราคาไม่เกือบล้านเลยทุกวันนี้ยังราคายังไม่ตกนะซีวิกตัวไม่น่าเชนหรือเปล่าวะเป็นรถในฝันอีกคันหนึ่งนะซีวิกอะ โอ้ยเจอแดงอีกแล้ว โอ้ยตื่นหัวทาขวางเอ้ย เออเห็นกล้วยเป็นไม่ได้ มือไม้สั่นเลยทีเดียวเชียว เออ โอ้ฟ้าขึ้นไปเนาะ